สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมต้นบอนดำสตูลค่ะ ต้นบอนดำสตูลก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ของเราจะเป็นต้นบอนดำสตูลพันธุ์ธรรมดาค่ะ ลักษณะใบหน้าใบเขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนเลยค่ะ ส่วนหลังใบนั้นเขาจะเป็นอมม่วงหน่อยๆค่ะ จะมีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ หลังใบของเขา ส่วนก้านใบเขาค่อนข้างจะอ่อนเลยค่ะ เพราะว่าต้นเขายังไม่ใหญ่มาก ถ้าเราไปโดนเขาสามารถหักได้เลยค่ะ ตอนนี้รากเขาจะล้นล้นกระถางออกมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมสูตรดินที่เราจะใช้ปลูกบอนดำสตูลกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ดินที่เราหาง่ายๆเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ดินจากใต้ต้นไผ่ค่ะ ขุยดินจากใต้ต้นไผ่มาผสมกับกากมะพร้าวและถ่านหุงข้าวค่ะ จะทุบๆหน่อยนึงค่ะ ถ่านหุงข้าวเขาก็จะมีธาตุอาหารที่เยอะและช่วยป้องกันเชื้อราได้ด้วยค่ะนี่คือลักษณะของรากของเขาค่ะ เมื่อกระถางเล็กรากเขาก็จะวนๆอยู่ที่ก้นกระถางค่ะ เราจึงเลือกกระถางที่มีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อให้รากเขาเดินไปหาอาหารได้อย่างสะดวกค่ะ เพื่อให้ลำต้นเขามีความใหญ่ขึ้นและใบที่สวยงามขึ้นค่ะเดี๋ยวเราจะเติมดินลงไปเกือบเต็มกระถางเลยค่ะ วันนี้เราจะปลูกให้เห็นโคดสวยๆเขาขึ้นมาค่ะ บอนดำสตูลก็จะเลี้ยงเหมือนบอนทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ชอบน้ำที่เยอะเกินไปค่ะ ถ้าน้ำเยอะเกินไปก็จะทำให้เขาเน่าได้ค่ะ หัวเขาเน่าได้ แต่ว่าถ้าน้ำแห้งเกินไป ต้นเขาก็จะทิ้งใบได้ค่ะ เวลาที่เขาทิ้งใบ เขาจะใช้เวลานานมากเลยค่ะ กว่าเขาจะฟื้นตัวขึ้นมา แต่ว่าหัวของเขาก็ยังดีอยู่ เราก็เก็บหัวเขาไว้มาเพาะให้เขาเป็นต้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ครั้งที่แล้วเราทำยอดของเขาหักไปค่ะ เขาใช้เวลาทิ้งหัวนานเลยค่ะ กว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเขาเป็นต้นแล้วเราก็ควรที่จะรักษาให้ต้นเขาคงอยู่กับเราไว้นานๆค่ะ ต้นบอนดำสตูลเขาจะไม่ชอบแสงแดดที่จัดค่ะ เขาจะชอบในที่ค่อนข้างจะร่มถึงร่มรำไรค่ะ ถ้าได้รับแสงแดดจัด ใบเขาจะหมดสวยไปเลยค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบกับว่านพญาจงอางค่ะ ถ้ามองเผินๆจะคล้ายๆกันมากเลยค่ะ จะผิดกันที่หลังใบค่ะ ว่านพญาจงอางหลังใบเขาจะเป็นสีเขียวธรรมดาค่ะ ส่วนบอนดำสตูลหลังใบเขาจะอมม่วงหน่อยๆค่ะ และนี่คือเคล็ดลับการดูแลต้นบอนดำสตูลที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ